I'm ค่ะยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกท่านเหมือนเดิมนะคะเข้าสู่ช่องคาเฟ่โหโรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปนี้อ่านดวงการงานดวงการเงินประจำช่วงเดือนกันยายน2568ค่ะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าในช่วงเดือนกันยาเนาะจริงๆเหลืออีกแค่4เดือนเองเนาะก็จะหมดปีอีกแล้วนะคะไวมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่า เดือนสุดท้ายของไตรามาสที่3เนาะเดือนกันยาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะในเรื่องของงานเริ่มจากหน้าไพ่ก่อนเหมือนเดิมค่ะมาดูหน้าไพ่การงานก่อนนะการงานที่พี่หมอหยิบไว้นะคะก็จะมีไพ่แฮงแมนอัศวินถ้วยแปดเหรียญเดอะฟูลเด็กเหรียญหกเหรียญเดทสองไม้สดาบและสถ้วยค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีสิงเริ่มจากพาร์ทงานประจําก่อนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะสําหรับสายงานประจำเนี่ยมองว่าช่วงเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่นิ่งๆน,นะสถานการณ์โดยรวมก็ใช้คําว่ากิจวัตรประจําวันมันก็วนๆน,นะคะทำแต่อะไรเดิมๆนะไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาเข้ามาในช่วงเดือนนี้เท่าไหร่นะคะสิ่งที่ จะเป็นข้อดีเลยอะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ทำงานประจำในเดือนนี้นั่นคือเรื่องของการเรียนรู้นะการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราทำประจำทุกวันนั่นแหละแต่อยู่ๆเนี่ยมันเกิดการเรียนรู้เพิ่มขึ้นมานะเหมือนกับเก่งขึ้นก็เราทำมันอยู่ทุกวันนะเหมือนเป็นช่วงสะสมประสบการณ์นะคะอารมณ์ประมาณนั้นมันก็มีเกณฑ์ของการมีคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยโอกาสใหม่ๆให เหมือนแบบมาชวนคุยมาพูดมาเสนอก็ได้นะถึงโอกาสใหม่ๆใ,ในเรื่องของงานให้ชาวลัคนาราศีสิงเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความหอว่าแค่นั้นแค่พูดแค่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โอกาสในการที่จะ ไปเริ่มอะไรใหม่ในเดือนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นอันนี้มันมีฟิลของคนที่ค่อนข้างมีความแบบเบิร์นเอา์เกิดขึ้นเหมือนกันนะรู้สึกเบื่อหน่ายในงานที่ทำนั่นก็เพราะว่ามันแบบงานเดิมๆอะ่ะอะไรก็มันก็ดูเดิมมันดูไม่ก้าวหน้ามันดูไม่เติบโตอารมณ์ประมาณนั้นนะคะในช่วงเดือนในช่วงเดือนกันยาชาวสิงก็เลยมีพาร์ทของความเบิร์นเอาอยากแบบออกจากตรงนี้มองหาโอกาสใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า การจะเดินออกมาเลยอย่างเงี้ยมันยังไม่เกิดขึ้นก็ยังต้องก้มหน้าก้มตาทํางานตามหน้าที่ของเราต่อไปก่อนนะคะในช่วงเดือนนี้คือถามว่ามันแย่ไหมมันจะแย่ตรงที่มันไม่ค่อยเอนจอยละกันเนาะทำงานแบบไม่ค่อยสนุกทํางานแบบไม่มีความสุขอารมณ์มันประมาณนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบดนะในในในหน้าไพ,าพ่พี่หมอพี่หมอมองว่ามันไม่ได้แบดในเลเวลที่แบบ เราจะเซ็งเบอร์น้นมันมีค่ะมันมีความท้อมีความเหนื่อยมีความเบื่อแต่ก็มองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็จะโฟกัสไปที่ตัวงานแหละตั้งหน้าตั้งตาทาหน้าที่ของเราไปอารมณ์ประมาณนั้นนะคะต่อมาสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ ทำงานอิสระฟรีแลนซ์พี่หมอเห็นอยู่พาร์ทหนึ่งอะพาร์ทแยกพาร์ทแยกคือมันจะมีฟรีแลนซ์หลายแบบอะมันมีฟรีแลนซ์ที่แบบว่าหางงานเองแล้วมันก็มีฟรีแลนซ์ที่แบบว่ามีตัวกลางอะไรเงี้ยในคนที่แบบรับงานเองเดือนนี้มันมีสัญญาณของการได้เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะหรือว่ามีแบบไปได้ไอเดียอะไรใหม่ๆบางอย่างมาเนี่ยแล้วก็ลงมือทำเพียงแต่ว่า สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงจะทำเนี่ยพี่หมอแอบเห็นว่ามันไม่ได้แบบต่อเนื่องอะเออมันไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นนะคะอารมณ์เหมือนทดลองทำอ่ะลองดูก่อนอะไรเงี้ยค่ะมันยังไม่ได้ดูแบบจะเอาจริงอะมันจะบอกไงดีเหมือนเหมือนกับว่างานที่เข้ามาเป็นงานที่งานใหม่แล้วเรามีไอเดียว่าให้งานเนี้ยน่าทำอ่ะอารมณ์ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ลองรับทําก่อนเออแต่ถามว่ามันจะแบบมันจะแบบเราเนี่ยสิ่งเนี่ยจะทําสิ่งเนี่ยไปเรื่อยๆไหมก็คือยังนะคะแค่ลองก่อนเออลองดูก่อนว่ามันดีกับเราไมหมนู่นนี่นั่นนะคะ จริงๆถามว่ามันเป็นพาร์ดีหรือไม่ดีสําหรับพี่หมออ่ะคำว่าเริ่มต้นใหม่มันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอไม่ว่ากับเรื่องอะไรเนาะเพราะฉะนั้นถือว่ามันมันเป็นการเริ่มต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดแต่มันจะไปต่อได้ในระยะยาวไหมสิ่งเหมือนขอดูก่อนมากกว่าแค่นั้นเองนะคะเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของลูกค้าใหม่ค่ะในช่วงเดือนเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะเพียงแต่ว่า ออมันก็มีทั้งคนที่แบบเข้ามาแบบจริงจังเลยจริงจังดีลงานกันปิดงานกันส่งงานให้ทําอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีลูกค้าประเภทที่แบบดูเหมือนจะดีเออพูดดีทุกอย่างแต่พอถึงเวลาแล้วเขาก็อาจจะหายไปได้เหมือนกันนะคะมันมีมันมีทุกแบบแล้วกันนะทุกรูปแบบแต่เกณฑ์ของการได้เจอลูกค้าใหม่เข้ามาแล้วแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่า เราเนี่ยจะมีเราจะใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพของเราเนี่ยดึงดูดเขาให้มาเริ่มต้นทำงานกับเราว่าจ้างเราหรือว่าจะปิดดีลอะไรกันยังไงอะได้มากน้อยแค่ไหนส่วนนึงเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยแต่โอกาสใหม่ๆมันเข้ามานาอถือว่าถือว่าไม่ไม่ได้แย่อ่ะถือว่าไม่ได้แย่นะคะ แล้วก็สิ่งที่มองว่าเป็นข้อเสียก็จะคล้ายๆก,กันกับอาชีพประจำคนที่ทำงานประจำนั่นคือในเรื่องของความรู้สึกเบื่อความเบื่อเอาความแบบไม่อยากทาบางคนมีความมีคำว,ว่าขี้เกียจอยู่ในไพ่พี่หมอด้วยนะบางคนนะไม่ไม่ทุกคนหรอกบางคนก็จะเป็นพาร์ทของความเบื่อเออไม่สนุกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ถ้าอยากจะให้งานเนี่ยมันเกิดความก้าวหน้าเกิดความเติบโตเนี่ยไพยเขาบอกว่าสิ่งจะต้องขยันมากขึ้นนะจัดการเวลาให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะมันถึงจะออกมาดีนะคะสิ่งที่ต้องระวังในเดือนกันยายนก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะสําหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะรวมถึงธุรกิจส่วนตัวต่างๆนะเรามาส่องกันว่าในเดือนกันยาน,นี่ยธุรกิจและกิจการของคุณจะเป็นยังไงนะคะอม,มันมีไพ่ที่พูดถึงพูดถึงจุดที่ชาวลัคนาราศีสิงจะต้องปรับนะพี่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์ปรับตัว หรือธุรกิจกิจการของคุณเนี่ยครั้งใหญ่นะคะมองว่าในเดือนกันยายนเนี่ยอะไรที่เราไม่เคยทำนะมันจะได้ทำหรืออะไรที่เราทำมานานมากแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ละมันไม่ก้าวหน้าละอ่ะบางคนเป็นเจ้าของกิจการเนาะแล้วรู้สึกว่ากิจการของมันเหมือนมันมาจุดอิ่มตัวอ่ามันอยู่ในจุดอิ่มตัวละ มันไปไม่ได้กว่านี้แน่เลยยอดขายมันเท่านี้มาหลายเดือนละอ่าลูกค้าเก่าๆหน้าเดิมๆไม่มีลูกค้าใหม่เลยเดือนนี้คุณจะต้องปรับนะมันต้องปรับอนะคะ่ะเพื่อที่จะให้สิ่งใหม่เนี่ยเข้ามาอารมณ์เหมือนเราจะอยู่กับอะไรเดิมๆตลอดไปไม่ได้มันจะต้องมีการปรับมีการแก้โจทย์ใหม่ทั้งหมดนะคะเออมันมันถึงจะดีขึ้นอะมันจะดีขึ้นด้วยเพราะเหตุนี้เลยนะคะ แล้วก็ภายเขาเตือนอะ่ะพี่หมอรู้สึกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวในหน้าไพ่เนี่ยมันมีความแบบเป็นคนใจดีอะทีนี้คนใจดีเนี่ยมันทำไมต้องเตือนเนาะคือรู้สึกว่าการที่เราใจดีมันเหมือนกับเราจะถูกเอาเปรียบนะคะ มันมีมันมีเกณฑ์ของการถูกเอาเปรียบเกิดขึ้นนะบางคนถ้ามีพาร์ทเนอร์มีหุ้นส่วนเนี่ยเขาอาจจะกําลังเอาเปรียบเราอยู่ซึ่งพลังงานเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องหันกลับมาดูซิว่าเราอยู่ในจุดที่เรากําลังถูกใครเอาเปรียบอยู่หรือเปล่าบางคนมีพาร์ทเนอร์มีหุ้นส่วนมีลูกค้าแต่เรารู้สึกว่าการที่เราทําอะไรให้เขาเนี่ยมันเป็นการที่เราทํา มากเกินไปหรือว่าใจดีเกินไปหรือว่าถูกเอาเปรียบเยอะเกินไปมันจะรู้สึกได้อย่างไก็รู้สึกได้คุณต้องแก้นะคะต้องกล้าที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวสําหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ทําธุรกิจส่วนตัวนะพาสุดท้ายในเรื่องของงานค่ะคนที่กําลังตกงานว่างงานและมองหางานใหม่นะ ถ้าขึ้นมาก็เป็นแฮงแมนขนาดนี้นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยสี่ถ้วยขนาดนี้นะคะมองว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันยังไม่ไม่มีเกณฑ์ของการได้งานใหม่ในลักษณะที่ถูกอกถูกใจเรานะบางคนไปสัมภาษณ์อ่ะพี่หมอมองเห็นไปสัมภาษณ์แล้วกำลังรอเลยว่าเขาจะยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเงียบไม่มีการตรอบกลับนะคะหรือว่าบางคนก็ถูกปฏิเสธกลับมาเลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มันมีความแบบดูท้ออะดูท้อกับการหางานมากๆเลยนะคะหลายๆคนเนี่ยมีความแบบเริ่มคิดใหม่แล้วอะเริ่มเริ่มมองอนาคตใหม่เอ๊ะถ้าเรายังหางานไม่ได้เนี่ยเราจะยังไงอะไรเงี้ยนั่นแปลว่าในเดือนเนี้ยยังไม่เห็นโอกาสนั้นที่จะได้งานแบบชัดเจนเกิดขึ้นนะคะหรือต่อให้ได้งานที่ได้ก็จะคล้ายกันกับมันจะมีฟีลหนึ่ง ที่ไปค้ายกับเจ้าของธุรกิจกิจการนั่นคือคุณกําลังถูกเอาเปรียบแปลว่างานที่คุณกําลังจะได้มาเนี่ยมันมีความแบบไม่สมเหตุสมผลนะมันมันดูถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเงินเดือนน้อยเกินไปอารมณ์ประมาณนี้ค่ะก็เอาเป็นว่าเดือนนีย้ยังไม่ใช่เดือนที่เหมาะกับการที่จะได้งานใหม่เข้ามาไม่ใช่ว่าไม่เหมาะใช้คำว่าไม่มีดีกว่านะไม่มีไม่มีงานที่เหมาะเออไม่ต้องใช้คำว่าไม่มีงานที่เหมาะ ะะที่เข้ามาหาคุณนะคะมองว่าไพ่เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยพยายามพัฒนาตัวเองก่อนมากกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ในเดือนหน้านะอารมณ์ประมาณนี้นะคะถ้าระหว่างคลิปนะคะมีเสียงแทรกใดๆนะซึ่งอันนี้มันแบบควบคุมไม่ได้จริงๆคนะคือพี่หมอได้ยินแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไปในคลิปไหมนะคะมันเป็นเสียง ข้างนอกข้างนอกบ้านซึ่งมันดังมากค่ะไม่รู้จะควบคุมยังไงนะคะต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะโอเคค่ะเรามาสู่พาร์ทของการเงินกันดีกว่านะเรื่องที่หลายคนรอคอยนะคะการเงินในเดือนอ่าจะไปสิงหาการเงินของชาวลัคนาราศีสิงในเดือนกันยายนนะคะได้ไพ่อะไรบ้างนะ7ดไม้ สี่ไม้สี่เหรียญเดวเวลค่ะแปดเหรียญหกถ้วยเจ็ดเหรียญแปดดาบห้าไม้และสองถ้วยนะคะโอเคเรามาดูกันที่พาร์ทของรายรับรายได้ต่างๆก่อนเนาะสำหรับคนที่ทำ งานประจำนะคะก็แน่นอนว่าเงินมันจะเข้าประจำแต่เดี๋ยวอยากให้ลองฟังพาร์ทของรายได้เสริมโอกาสทางการเงินอื่นๆนะคะเดี๋ยวรอฟังไปเรื่อยๆนะว่ามันจะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าแต่จะขอพูดถึงคนที่ทำงานแบบฟรีแลนซ์อิสระเจ้าของธุรกิจกิจการมาส่องรายได้ของพวกเขาก่อนนะคะเพราะว่ารายได้พวกเขาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบมีความแน่นอนเหมือนกับคนที่ทางานประจานะต้องบอกว่าในพาร์ทของรายได้รายรับ ะะยอดขายต่างๆของคนที่เป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะรวมถึงเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเดือนนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนที่มันประคองไปได้ก็คือมันยังมีรายได้เข้ามานั่นแหละคะ่ะมันมันมันยังมีรายได้ที่เข้ามา ค่อนข้างที่จะมั่นคงด้วยที่พี่หมอเห็นนะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยเพียงแต่ว่าไม่ได้ง่ายรู้สึกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทในเดือนเนี้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องเหนื่อยนิดนึงมันต้องออกแรงอะไรเงี้ยคะ่ะมันถึงจะได้มานะคะทีนี้ในส่วนของโอกาสทางการเงินอื่นๆหรือว่าพูดถึงรายได้เสริมหรือใครที่มีรายได้หลากหลายช่องทางเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้รายได้อื่นที่นอกเหนือจากรายได้หลักรายได้ประจํา มันก็ยังพอมีเข้ามาบ้างนะคะมีนะแต่มองว่ามันจะมาจากอะไรที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเคยทําเอาไว้เมื่อในอดีตนะแล้วมันได้มาอย่างบางคนอ่ะเป็นอาชีพประจำอ่พาพนักงานประจำอย่างนี้นะคะ่ะก็มองว่าเงินตรงนี้มีเกณฑ์เป็นเงินแบบพวกค่าคอมมิชชั่นโบนนะัสหรือเงินค้างจ่ายอะไรบางอย่างที่จริงๆเราควรจะได้ตั้งแต่หลายๆเดือนก่อนมาในเดือนนี้มันเข้ามา นะคะโอทงโอที o t, อะไรอย่างเงี้ยได้หมดส่วนคนที่รายได้ไม่แน่นอนเนาะอาชีพสละฟรีแลนซ์งานแบบเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยก็มองว่ามันจะเป็นเงินจากสิ่งที่คุณทำเหมือนเดิมค่ะงานเดิมงานเก่าปิดไปแล้วปิดนานแล้วเขาก็เลื่อนจ่ายนู่นนี่นั่น,นอะไรเงี้ยหรือยังจ่ายไม่ครบอะไรเงี้ยมาในช่วงเดือนนี้มันจะได้กลับเข้ามานะคะได้กลับเข้ามาในเดือนนี้เอามาใช้เสริมเป็นรายได้เสริมให้เราได้นะคะก็ถือว่า มีนะมันมีเข้ามานะไม่ได้แย่นะคะส่วนโชคลาบค่ะโชคลาบสำหรับชาวลัคนาราศีสิงเนี่ยบอกเลยว่าไม่เด่นนะไม่มีไพ่ใบไหนเลยในความรู้สึกของพี่หมอที่มันจะพูดถึงเรื่องของโชคลาบแบบฟุกฟุกฟก,การได้เงินมาแบบฟุกฟุกอะไรอย่างงี้ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยากได้เงินเนี่ยต้องลงแรง ต้องใช้เวลาต้องวางแผนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งสิ้นนะคะก็ยังไม่เหมาะละกันสำหรับใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะยังไม่มีเกณฑ์น,นี้นะคะต่อมาค่ะรายจ่ายรายจ่ายในเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่าไพ่เขาแนะนำว่าเราจะต้องควบคุมนะคะมันอย่างจริงจังนะมีไพ่8าบมีไพ่ห้าไม้นะคะคือมันมีความแบบ เขาเรียกว่าไงขัดแย้งอยู่ในใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากได้มากมายอยากซื้ออยากใช้แต่ว่าสถานการณ์การเงินของเราเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่อำานวยเท่าไหร่นะคะรายใจ่ายในช่วงเดือนนี้ที่พี่หมอเห็นเนี่ยมองว่ามันก็จะหมดไปกับรายจ่ายที่เลี้ยงไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้นะคะโดยส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนะคะคู่ครองคนรัก นะมีรายจ่ายพวกนี้เข้ามาบ้านอสังหาที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็บางคนมีเกณฑ์นในเรื่องของการเดินทางค่าใช้ใจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะเข้ามาเอาเป็นว่าต้องจัดสรรปันส่วนรายรับรายจ่ายบริหารให้ดีนะยังเป็นเดือนที่เราต้องควบคุม เงินค่อนข้างเยอะนะคะไม่สามารถที่จะแบบปล่อยใจปล่อยจอยอยากใช้อะไรก็ใช้อยากซื้ออะไรก็ซื้อเนี่ยจะไม่เหมาะเลยบอกไว้ก่อนเลยนะไม่เหมาะเลยสําหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงเดือนนี้นะโอเคค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นการงานการเงินเดี๋ยวจะสรุปสั้นๆอีกนิดนึงแล้วกันเนาะงานเนี่ยมองว่ามันจะค่อนข้างเฉยเฉยอะแทบจะทุกสายเลยอะนะค่อนข้างเฉยเฉย เอ่ยเอยเหนื่อยเหนื่อยมันเป็น energy ที่แบบไม่ได้กระตือรือร้นอะไรเลยในเรื่องของงานสักเท่าไหร่นะคะในเดือนกันยายนนะคะแล้วก็การเงินเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเดือนที่จะต้องจัดระเบียบรายจ่ายของตัวเองให้ดีนะคะในส่วนของรายได้มันมีเข้ามาแต่ไม่ใช่เป็นรายได้แบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วเข้าเนาะ มันต้องหาไออย่างบางคนแบบทำฟรีแลบบนซ์อย่างเงี้ยพี่หมอบอกเลยว่าถ้าอยากให้แบบงานมันเข้ามาเยอะๆอะคุณก็ต้องกระตือรือร้นในการวิ่งหาลูกค้านะคะในการที่จะพรีเซนต์งานตัวเองในการที่จะนําเสนองานตัวเองให้คนเห็นอะไรเงี้ยคือมันต้องลุยอะ่ะมันถึงจะได้เงินนะคะส่วนโชคลาภเนี่ยก็ไม่เหมาะอย่างแรงในเดือนนี้นะมีเกณฑ์ที่จะเสียมากกว่าได้นะคะมีเกณฑ์นั้นเอาเป็นว่าก็ สิ่งก็อาจจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะสิ่งก็อาจจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานมันไม่ค่อยแบบกระตุ้นให้เราอยากทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องอดทนไปก่อนค่ะในช่วงเดือนกันยายนนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปนะอันนี้ก็คือสถานการณ์การงานและสถานการณ์การเงินนะคะของชาวลัคนาราศีสิง์ในช่วงเดือนกันยายนค่ะโอ้เสียงแหบขอภัยค่ะของชาวลัคนาราศีสิง์ในช่วงเดือนกันยายนก็หวังว่าจะ พอช่วยให้สิ่งอะอรู้ทันท่วงทีมันเนาะว่าเราจะต้องระมัดระวังอะไรยังไงต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องใดนะคะอันนี้คือเหตุผลในการที่ทำคลิปภาพรวมดวงรวมมาให้นะคะอย่าซีเรียสน,นะถ้าเกิดเราฟังแล้วเรารู้กเฮ้ย <c oughs> แต่ดวงนี้ช่วงนี้ฉันขาขึ้นเลยอันนั้นก็ไม่ต้องสนใจแปลว่าไพ่เนี่ยเขาออก พลังงานเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านอื่นออกมาเตือนเขาให้เดือนนี้เขาก็ตือนลืล้นหน่อยออกมาเตือนเขาว่าให้เขาระมัดระวังรายจ่ายหน่อยก็เท่านั้นเองนะคะไม่ต้องคิดเยอะนะก็ประมาณนี้สุดท้ายก็ขอบพระคุณแล้วกันนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาอ่า รับฟังซัพพอร์ตสนับสนุนแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของความรักความสัมพันธ์และสุขภาพประจำช่วงเดือนกันยายนนะคะฝากทุกคนด้วยสวัสดีค่ะ